สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมต่อจาก Hello Tokky นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา ให้ชมนะครับโคโลคาเซียที่ ปลูกเอาไว้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามช่องนะครับก็จะเห็นว่า จะมีหลายต้นเลยปกติผมจะเป็นคนซื้อไม้แบบ เล็กๆนะครับเอามาเลี้ยงเนาะให้มันโตขึ้นนะครับ ก็ ใครเคยชมคลิปผ่านตาจำต้นไหนได้ก็ลองดูนะครับผมเดี๋ยวไล่ไปทีละต้นเลยเนาะ ด้านหน้าก่อนเลยนะฮะ อันนี้เป็นโคโลคาเซียโมจิโต้นะครับตัวนี้ ได้มาสักพักนึงแล้วล่ะนะครับสักประมาณ2 เดือนได้แต่น้องโตช้ามากนะครับไม่รู้ผมเลี้ยงอะไรผิดหรือเปล่านะครับ รากเยอะนะผมเปลี่ยนกระถางไปนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นถังนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูสัก2 เดือนเนาะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับ ด้านบนนี้จะเป็น Black Ripple นะครับ Black Ripple นะฮะตัวนี้ก็เพิ่งแยกลูกเขาออกไปนะครับเขามีลูกอยู่ประมาณ4 ต้นนะครับแล้วก็เหลือติดต้นแม่อีกต้นหนึ่งนะครับนี่เก็บไว้ก่อนนะฮะ แม่เขาก็จะดูคอตกๆหน่อยนะครับเพราะว่า เพิ่งแยกลูกเขาออกไปนะครับ อันนี้เป็น Black Beauty นะครับตัวนี้เลี้ยงแบบ เป็นกอเป็นพุ่มเลยนะครับ นะ ก็จะมีขอบใบเหลืองเยอะนะครับเพราะว่าสารอาหารเขาไม่พอนะครับ ก็จะมีตัดใบทิ้งนะครับที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับอันนี้ Black Beauty นะครับ ต่อมาด้านบนก็จะเป็น Diamond Head นะครับ ตัวนี้ Colocasia Diamond Head นะ จริงๆที่ผมเลี้ยงใบมันใหญ่กว่านี้นะแต่ช่วงนี้เขายุบตัวนะครับ ยุบตัวเพราะว่าแดดมันร้อนมากนะครับ นี่นะครับ Diamond Head นะครับ ใบก็จะออกเป็นแบบสีเขียวเขียวขี้ม้าขี้ม้าหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเขาได้ฟอร์มมากกว่านี้เขาก็จะออกดำดำมากกว่านี้นะครับใบก็จะแหลมๆนะครับนี่ Diamond Head นะครับ ต่อมาข้างๆกันก็จะเป็น Black Coral นะครับเขาเรียกว่าเป็นบอน สามัญประจำบ้านนะฮะ อันนี้ก็เพิ่งแยกลูกเขาไปนะครับ ผมเปลี่ยนกระถางก็กะให้แม่เขาต้นใหญ่ขึ้นนะครับ นี่นะฮะก็ตอนนี้ ออกใบใหม่แล้วนะครับ อีกสัก2 เดือนก็น่าจะเต็มฟอร์มละน่าจะฟอร์มดีกว่านี้นะครับ อันนี้ Black Coral นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นบอน Crocodile Leather นะครับตัวนี้อาการไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า น่าจะระบบราก เชื้อรามีเชื้อรานะครับก็เลยตัดใบทิ้งหมดเลยนะครับ ปกติต้นน้องเขาจะสูงมากนะครับ อันนี้ผมตัดใบทิ้งแล้วก็เขาโตเร็วมากนะครับไหลพวกนี้ผมตัดทิ้งไปเยอะเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ราดไตรโคเดอร์มาลงไปนะครับก็ดีขึ้นนะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นสามัญประจำบ้าน อีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ Black Magic นะครับเป็นตัวธรรมดา ตัวนี้เนี่ยเป็นต้นแรกที่ผมซื้อ Colocasia มาเลี้ยงเลยนะครับ แต่ตอนนั้นแยกต้นลูกเขาออกไปลูกเขาเยอะมากนะครับทำให้แม่เขา โทรมมากๆนะครับอันนี้ต้นแม่เลยนะครับ นี่ผมเพิ่งเปลี่ยนกระถางให้เขานะฮะ ก็โตประมาณนึงนะครับแต่ไม่ได้โตมาก แต่คิดว่าเปลี่ยนกระถางแล้วเดี๋ยวก็น่าจะโตมากกว่านี้นะครับ พุ่มด้านหลังเป็นโคนาคอฟฟี่นะครับตัวนี้เลี้ยงเป็น ทรงพุ่มเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ตัวนี้ตอนแรกอาการก็ไม่ค่อยดีนะครับอาการมาตอนแรกก็ไม่ค่อยดีนะ ผมก็จัดการ เปลี่ยนกระถางให้เขานะครับเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วก็ ใส่พวก อินทรีย์วัตถุนะครับปุ๋ยนะครับใส่ยาพ่นยา นะครับก็เลี้ยงเขานะครับเพราะว่าทรงพุ่มเนี่ย ถ้าเราจะเลี้ยงเราต้องธาตุอาหารในดินต้องเยอะนะครับต้องเยอะมากๆนะครับ นี่นะฮะลูกเขาเยอะมากนะครับอันนี้โคนาคอฟฟี่นะครับ นี่นะฮะ ต่อมาด้านหน้าตรงนี้เป็น Tiger Stripe นะครับตัวนี้ได้ไม้ตัดสดมา เป็นไม้ที่โตเร็วและให้ลูกเยอะมากนะครับอันนี้ผมตัดทิ้งนะครับ <laughs> ตัดทิ้งจริงๆนะครับไม่มีที่ชำนะครับก็เลยตัดทิ้งไปหมดเลยไหลเขานะครับ Tiger Stripe นะครับลำต้นเขาค่อนข้างจะอวบนะครับ นี่นะฮะ ช่วงก่อนไม้ผมติดเชื้อราทั้งสวนเลยนะครับเนี่ยขอบใบจะไหม้แบบเนี้ยนะฮะ ก็มีตัดทิ้งไปบ้างไม้ก็เลยแบบใบก็เลยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับอันนี้ Tiger Stripe นะครับ ลำต้นเขาจะออกเป็นเขียวๆนะลายๆนะครับ แบบนี้นะฮะตัวใบเขาก็ จะเป็นลายคล้ายๆเลมอนนะครับแต่ไม่เหมือนทีเดียวนะครับ ต่อมาจะเป็น Hawaiian Punch นะครับบอนก้านแดงนี่นะครับ อันนี้ถ้าเลี้ยงแดดร้อยเนี่ยก้านเขาจะออกเป็นแดงชมพูแบบนี้เลยนะครับสวยมากๆนะครับอันนี้เลี้ยงเป็นทรงกอทรงพุ่มเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดแยกต้นเดี่ยวๆ เขาอาจจะสูงกว่านี้นะครับแต่เดี๋ยวรอดูก่อนเพราะว่าผมเพิ่งเติมปุ๋ยลงไปนะครับปุ๋ยขี้วัวนะครับ เนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะโอเคกว่านี้แล้วก็น้องจะมีลายแดงนะครับบุกด้วยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือโดนลายแดงนะครับเนี่ย ที่เป็นฝ้าๆแบบเนี้ยนะครับ ก็ตัดทิ้งไปหลายใบนะครับนี่ก็เป็นลายแดงเหมือนกัน นี่นะ ต่อมาจะเป็นอโลฮานะครับอโลฮานี่ก็ ซื้อแบบตัดสดมานะครับมาเลี้ยงอันนี้ตัดใบทิ้งไปเยอะนะครับเพราะว่าเขามีอาการแบบป่วยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ป่วยนะครับ Diamond Head ก็เป็นนะครับผมก็ตัดทิ้งเหมือนกันนะครับแล้วก็เลี้ยงใหม่เลยนะครับ บางทีอาจจะเป็นเพลี้ยไฟข้างในนะครับ หรือขาดสารอาหารอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าใบใหม่ออกมาก็โอเคละปกติดีนะครับ ต้นแม่เขาก็ ดำนะครับแต่ยังไม่ดำมากนะ อันนี้คืออโลฮานะครับ เนี่ยที่บอกนะครับ ติด เชื้อรานะครับอันนี้จริงๆต้องตัดใบทิ้งนะแต่ผมยังเสียดายอยู่นะครับ ต่อมาเป็น lemon lime reverse นะครับตัวนี้ก็ติด ไวรัสขนนกนะครับแต่ช่างมันนะครับปล่อยไว้นี้นะครับเป็นไปตามสภาพธรรมชาติของเขานะครับ ใบใหม่มานะครับก็โอเคดีละไม่ติดไวรัสนะครับ นี่ใบใหม่มาไม่ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอใบเก่าให้เขาแบบเหลืองมากๆก่อนเดี๋ยวผมค่อยตัดทิ้งนะครับนี่ lemon lime reverse นะครับ บางใบก็ด่าง half นะครับบางใบก็ เป็นเขียวไปเลยทั้งใบนะครับนี่นะฮะ สวยนะครับตัวนี้ อันนี้ข้างๆกันก็จะเป็น lemon lime นะครับ lemon lime อันนี้ก็ให้ลูกเยอะเลย เดี๋ยวจะแยกออกนะครับเพื่อให้ต้นแม่เขาโตจริงๆต้นแม่เขาใบใหญ่ มากกว่านี้แล้วนะแต่นี้ใบมันยุบไปนะครับ ใบมันยุบไป lemon lime gecko นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ หลายๆบ้านน่าจะมีนะครับ อันนี้เป็น Coffee Cup นะครับบอนถ้วยกาแฟนะครับ นี่ผมเพิ่งตัดใบทิ้งไป2ใบนะครับเพราะว่าขอบใบเขาไหม้นะครับ ตัวนี้ก็เลี้ยงง่ายครับโตเร็วนะครับ นี่ครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว Black Magic Guy นะครับนี่ดูลำก้านนะครับอันนี้เขาก็ให้ไหลมาแล้ว3ต้นนะครับแต่ตัวต้นแม่เขายังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ Magic Guy นะครับ นี่อันนี้ก็ Tiger Strip อีกต้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่าต้นด้านหน้านะครับ เบลอเลยนี่ ใหญ่มากนะครับ อันนี้ผมก็ตัดทิ้งเหมือนกันนะครับเนี่ยตัดทิ้งตัดทิ้งนะครับ เพราะว่ามันเยอะจัดนะครับไม่มีที่ปลูกเลี้ยงนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูไม้ที่ชำไว้นะครับไม้ที่ชำไว้นะ วันนี้เน้นโคโลเนาะ แต่มีอโลต้นหนึ่งอันนี้เป็น พญาจงอางนะครับ ดูไข่เขาอันนี้แถมดูให้นะ เห็นไหมฮะไข่เขาบานเลยนะครับโคนต้น เพียบเลยนะครับ นะฮะ พญาจงอาง มาดูต้นแรกนะครับจะเป็นบอน Crocodile Leather นะครับหนังจระเข้อันนี้ชำได้สัก 2-3 วันนะครับ 2-3 วันอันนี้เลี้ยงใต้สแลนนะครับ แล้วก็จะมี Black Ripple นะครับ Black Ripple นะครับตัวนี้นะ ชำเพิ่งชำนะครับ แล้วก็มี Diamond Head นะครับอันนี้ก็บอนเพิ่งชำเหมือนกัน ออกใบใหม่แล้วนะครับ นี่ออกใบใหม่แล้วนะครับ Diamond Head นะครับ อันนี้ก็ออกใบใหม่แล้วเหมือนกันนะครับ นี่นะ ข้างบนก็จะเป็นอโลฮานะครับ2ต้นนี่ แต่จะเป็นคนละแม่กันนะครับอันนี้พอดีไปซื้อบอนแล้วเขาแถมมาให้นะครับ เขาแถมมาให้นะครับ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางให้น้องใหม่ นะฮะต่อมาก็จะเป็น Black Coral นะครับ Black Coral พวกนี้คือผมแบ่งขายทั้งหมดนะครับใครสนใจก็ แวะมาได้ที่สวนเลยนะครับไม่แพงนะครับบอกก่อน นี่ Black Coral นะครับ อันนี้ก็ออกหลอดใหม่แล้วนะครับออกหลอดใหม่แล้วนี่ก็หลอดใหม่นะครับ การชำก็เขาเรียกว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นริปเปิลนะครับ อันนี้ก็ออกหลอดใหม่แล้วนะครับ ชำไม้ไว้ใน ร่มลำไรนะครับใต้สแลนแล้วก็หล่อน้ำเอาไว้ใส่ไตโคเดอร์มานะครับช่วยเรื่องเชื้อราได้นะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ อันนี้เป็นไม้ที่เพิ่ง F เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็น เดี๋ยวไล่ไปทีละต้นเนาะอันนี้เป็น มาอีโกนะครับมาอีโกนี่นะครับใบเขาจะเขียว ถ้าเลี้ยงแบบเป็นพุ่มๆนะครับจะสวยมากเป็นสีทองหมดเลยก้านจะขาวนะครับ ข้างล่างนี้เป็น Tropical Storm นะครับ นี่ต้นเล็กๆจิ๋วๆเลยนะครับดูจากมือผมนะ แล้วเดี๋ยวอีก 2-3 เดือนเรามาเจอกันนะฮะไม่รู้ว่ามันจะโตไปมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น Yellow Splash นะครับบอนนาญี่ปุ่นนะครับแบบตัดสดนะ พอแกะตะกร้ามาเมื่อวานผมก็เอาลงแช่น้ำเลยนะครับน้องเขาก็สดชื่นเลย นะครับ ตัวนี้เป็นมิโดรินะครับ นี่จะเหมือนเลมอนลามนะครับแต่เขาจะทรงใบจะไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น White Lava นะครับนี่หน้ามีนิดๆแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอเขาแข็งแรงกว่านี้จะเปลี่ยนกระถางแล้วก็ไปไว้แดดลอยนะครับ White Lava นะครับ ข้างนู้นก็จะเป็นบอนสามัญประจำบ้านเหมือนกันนะครับ หน้ากากฟาโรนะครับ Pharaoh Mask นะครับ นี่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นไม้ที่เพิ่งรับเข้ามานะครับแล้วก็แกะตะกร้ามาแล้วก็ เราก็หล่อน้ำไปเลยนะครับพวกไม้ตัดสดไม่ตายนะครับใส่ไตโคเดอร์มาไว้นะครับช่วยเรื่องเชื้อราได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบอนแม็กเมจิกนะครับ ที่ชำเอาไว้ นะครับก็จะมีเมจิกกายด้วยต้นหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขาเลยนะครับพวกนี้ถ้าเปลี่ยนกระถางเขาก็จะโตกว่านี้นะฮะ ไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขานะครับ โอเคก็มาอัปเดตกันนะครับกับเจ้าโคโลคาเซียนะครับที่ ผมเลี้ยงเอาไว้นะครับก็ใครสนใจนะครับแวะเวียนมาได้นะครับพิกัด บางพลีใหญ่สมุทรปราการนะครับหรือจะเข้าไปทักทายกันที่ Hello Tokky Garden นะครับใน Facebook Page นะครับเพิ่งตั้งเพจใหม่เลย นะครับก็จะมีไม้ราคาแบ่งปันนะครับหลักร้อยทั้งนั้นนะครับ ถูกแน่นอนครับมาได้ผมชอบคุยนะครับชอบแลกเปลี่ยนมากกว่าจะขายจริงๆจังๆนะครับยังไงใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโคโลคาเซียเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันผมมีสั่งตัวเจ้า Milky Way มาใหม่อีกต้นหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยว พวกนี้ก็ต้องหาที่เก็บให้เขานะครับเดี๋ยวก็จะเป็นต้นตั้งแม่ทั้งหมดนะครับ โอเคครับผมยังไงวันนี้ ล่ำลาแล้วนะครับทุกคน ขอบพระคุณมากที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม